ดูจากทรงขาดูจากการยืน
ฮะ
แล้วก็เอาเพลงของคุณลาบาแบนมาร้อง
ลาบานูน
ลาบานูนมาร้องนะฮะ
ลาบาแบน
เขาต้องเป็นคนใต้ เป็นคนใต้แน่นอน คุณเอสุภชัยครับ
โอ้ย
พระเอก
ตอนร้องเห็นไหมมีทำมือถือกระเป๋า
คือเข้าใจว่าลาบานูนเป็นทางใต้แต่ว่าไม่น่าทายว่าเป็นเอสุภชัยมันไม่ใช่
อ้าว
นุ้ยขอเห็นต่างฮะ
เป็นใคร
เอกชัยศรีวิชัย
เดี๋ยว
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นการ rearrange รู้สึกว่าเนี่ยคือเพลงใหม่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าเป็นใคร
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
เอามาทางนี้บ้างดีกว่า เป็นยังไงฟังเชือกวิเศษ
สำหรับหนูแล้วเนี่ยหนูชอบเวอร์ชันนี้นะหนูว่ามันฟังเพลินแล้วมันแบบมันมีการแบบประสานด้วยใช่ไหมคะพี่ศพเนาะ
ศพชัยศพชัย
ศพชัยศพชัย
พี่ศพชัย
ศพชัยดีกว่า
พี่ศพชัยอ่ะเราสนิทกันเราก็เรียกพี่ศพเนาะ คือเรารู้สึกว่ามัน ก็น่าทึ่งเหมือนกันที่คนคนนี้ไม่ใช่นักร้องเพราะว่าเขาร้องออกมาแล้วเรารู้สึกว่า เพราะจังรู้สึกดีหนูขอตอบเป็นพี่เป้ดีกว่าพี่เป้อารักษ์เพราะว่าหนูรักพี่เป้หนูอยากเปิดกระบอกมาแล้วให้เป็นพี่เป้
เดี๋ยว พี่เป้ร้องเพลงไม่ได้ขนาดนี้
ใช่ พี่เป้ยังพูดไม่ชัดเลย
นี่พี่เป้ไม่สามารถร้องกับท่วงทำนองอย่างนี้ได้แต่พี่เป้พูดไปกับทำนองได้
แต่เฟิร์นชอบพี่เป้อะ
เข้าใจแต่ว่าเปลี่ยนคนอื่นได้ไหม ไม่ใช่พี่เป้แน่ๆ
แต่ความชอบอะคือเราชอบเขาแล้วอยากเปิดกระบอกมาเป็นเขาแล้วอยากไปเดินไปกอดเขาอะ
พี่เป้